บ้านแพงนำทีมโดยสองพ่อลูกคู่เฟี้ยวหนุ่มโจยมดิตอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและนางเอกสาวสวยออมแอมเพชรบ้านแพงพร้อมทีมงานพระเอกนางเอกตลกโฆษกนักร้องนักแสดงล้นเวทีกว่า 300 ชีวิตยิ่งใหญ่ทั้งเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการ 7 ตุลาคมนี้ที่สนามหน้าวัดอ้อมน้อยกระทุ่มแบนแกร่งหลุดโลกรับประกันคุณภาพทราบและช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
หอบเอาความฝัน มาจมอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง
เมื่อนางเอกสาวออมแอมเพชรบ้านแพงสุดสายใจปันปันจวิตาก๊อฟสุชาดาทีมพระเอกนำโดยวัดศิวดลฮอตดี้ทวีศักดิ์ไดมอนด์ฤทธิไกรตลกนำทีมโดยใจแหลมไดเวอร์สเตอร์โรดโรมดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงนักร้องนักแสดงเต็มเวทีมากันเต็มเวทีกว่า
ยังดีใจ พอยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพ ง ทำการแสดงทั่วแดน อีสานเหนือใต้ออกตก ก็พบความ
300 ชีวิตชุดโชว์รีวิวสวยงามตระการตาฉากแสงสีเสียงยิ่งใหญ่สุดอลังการ 7 ตุลาคมนี้ที่สนาม
ออกมาร่วมกันสืบสานร่วมสร้างตำนาน บ้านแพง ทำการแสดงทั่วแดน อีสานเหนือใต้ออกตก